อันนี้คือมัดเผื่อผึ้งสูงเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ไปครับผมวันนี้ต้นตะเคียนนะครับ ลุยต้นตะเคียนกันนะครับผม
มันเอาอะไรพี่เมธอ่ะ
สวัสดี สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมจะทำครบไปขึ้นต้นตะเคียนนะครับ ครบง่ายๆนะครับถ้าเรามีใบตองเนี่ยก็ใช้ใบตองกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับมันเนี่ยนะฮะมามัดอย่างนี้ เอามารวมๆกันนะครับผม ไอ้ส่วนที่หุ้มก็อะไรก็ได้ครับผมที่มันเป็นหญ้าเขียวนะฮะใบตับเสือไม่มีก็เลยใช้ใบกระถิน นะครับ สายรัดก็เครือยะนางนะครับผมเนี่ย ตัดเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
มีตู้นี้ที่จะคิดจะชงกาแฟทุกวันไม่ต้องใส่ตู้อะ วางตรงนี้แหละ
เอาเข่ากระแทกนะครับตรงกกเนี่ยครับ ตรงนี้ให้แน่นๆเลยนะฮะเวลาเราใส่สายสะพายนะครับผม มัดให้แน่นไว้ก่อนนะครับ เวลาเราขึ้นผึ้งสูงมันจะไม่ค่อยหมด แต่ถ้าผึ้งต่อยเนี่ยเราสามารถแกะได้นะครับผม แต่ถ้าครบหมดก่อนเนี่ยมันจะเสียเวลาเราต้องลงมาทำเหนื่อยเปล่าๆนะ ต้นกระถินมันสั้นครับผมต้องต้องเจิมอย่างนี้นะ อ่าเสร็จแล้วครับผม สังเกตว่าช่วงนี้ผมจะมัดแน่นใช่ไหมแน่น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 ตรงนี้จะบานหน่อยนึงเวลาเราจุดตอนแรกนะครับ ตอนจุดตอนแรกปล่อยให้มันบานนะครับ แกะอีกก็ได้ครับผมตอนก่อนที่จะเข้าไปหาผึ้งก็แกะให้มันบานเข้าไปอีก ตรงนี้จุดให้มันควันให้มันติดตั้งลงเนี่ยฮะ โบกผึ้งพอผึ้งไม่กวนก็ปล่อยมันแต่ถ้าผึ้งกวนเนี่ย มีดเราก็เอามาแกะแล้วก็ฉีกครบออกหน่อยนึงให้มันควันนะครับผม แล้วก็ประหยัดครบไปด้วยนะครับแต่ถ้ามัดใหญ่ๆเลยเนี่ยมันหมดไวนะครับผมถ้าเป็นผึ้งสูงนะบางทีหมดก่อน ก่อนที่จะตีผึ้งเสร็จด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือมัดเผื่อผึ้งสูงเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ไปครับผมวันนี้ต้นตะเคียนนะครับ ลุยต้นตะเคียนกันนะครับผม อ่อนซะมั้งครับผมมาถึงต้นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูใต้กกอีกทีนะครับ โอ้ ผึ้งยังอ่อนอยู่นะครับ หรือว่าขาดเดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บนึงนะครับผม คอนเก่าที่ผมตีแล้วนะต้นตะเคียนนะครับผม อ่าสรุปยังอ่อนนะครับผมปล่อยไว้สักสิบกว่าวันนึงนะครับผม
ส่องทะลุเลยเนี่ย
ครับส่องเห็นถึงถึงรังนู่นเลยครับ
เออ
เอาป่ะเฮ้ยเอาเอาเอานะ
อุ้ยเดี๋ยวฝากล้องหล่น ไปยัง โอ้โห
แล้วก็กินไงเนี่ย
อืม โอ้ทางก็ลำบาก ยากเย็น <laughs> โอ้
ไม่ให้มา
เฮ้ย โอ้โหหนูดูอะไรนะ
โอ้โหถ้าพังก็เลิกใช้โกโป โอ
ขึ้นเขาไม่ไห้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถถอย
ไม่เข้าเกียร์เนาะ
ท้องฟ้าสวยงาม อ้วนดูผึ้งด้วย ดูดูความแห้งแล้งนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังไถกันใหม่จะปลูกใหม่